ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม Stardew Valley นะครับ ก็หลังจากที่เราไม่ได้ทำคอนเทนต์เกมนี้มาอย่างยาวนานนะครับ ผมก็ได้ไปเจอข่าวสารเรื่องนึงที่มันน่าสนใจมากใน Reddit นะครับ ซึ่งมีคนที่ชื่อว่าเอ็กเบนเนี่ยเขามาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องการทำรองเท้านะครับในเกม Stardew Valley ซึ่งพอคิดไปคิดมา ทำไมผมถึงไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลย แล้วพอมาคิดมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ และแน่นอนว่ามันทำได้นะครับ ก็ อันดับแรกเนี่ยพูดถึงการเย็บรองเท้านะครับหลายคนอาจ เคยใส่รองเท้าแล้วก็เกิดความข้องใจอย่างเช่นผมที่ใส่อยู่ตอนนี้นะครับ คือจากการสังเกตเนี่ยคือผมแต่งตัวเป็นชุดสีเหลืองก็จริงนะครับ แต่ว่าผมใส่รองเท้าที่มันเป็นสีม่วง ซึ่งมันขัดกับชุดที่เราใส่มากทำให้ เรื่องการแฟชั่นมันไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าที่เราต้องจำเป็นต้องทำแบบนั้น ก็เพราะว่าเราต้องการที่จะได้ option defense ของมันอะไรประมาณนี้นะครับ มันเลยทำให้ มันขัดกับเรื่องแฟชั่น เราต้องเลือกระหว่างแฟชั่นกับความเก่งอะไรประมาณนี้นะครับ มันเลยทำให้ลำบากใจที่จะต้องใส่รองเท้านะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ต้องทำแบบนั้นนะครับ สมมุติว่าผมอยากใส่รองเท้าคู่นี้นะครับ รองเท้าสีน้ำเงิน นะครับ แต่ว่าผมอยากได้ option Defense 7 ของรองเท้าเกล็ดมังกรเนี่ย เราสามารถเอามัน2อย่างเนี่ยมารวมเข้าด้วยกันได้นะครับ ก็ให้เราเอารองเท้าที่เราอยากได้สีนะครับ เอาไว้ด้านล่างทางซ้ายนะครับ ตรงนี้ นะครับผม แล้วก็รองเท้าที่เราอยากได้ option อันนี้ผมอยากได้ Defense 7 ใช่ไหม ก็ใส่ไว้ด้านบนนะครับ แล้วมันก็จะเย็บอันด้านบนเนี่ยอันด้านบนจะหายไปนะครับ มันจะถูกเย็บรวมเข้ากับอันที่อยู่ด้านล่าง จนออกมาเป็นอันที่มันโชว์ด้านขวานี้นะครับ ก็คือเป็นรองเท้าเอมิลี่แบบ custom นั่นเอง จะสังเกตว่า option ของรองเท้าเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับ จากเดิมเนี่ย Defense 4 Immu 4 ก็จะกลายเป็น Defense 7 ตามรองเท้าข้างบนนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเย็บไปนะครับ เท่านี้เอง มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆนะครับ เนี่ย เท่านี้ผมก็จะได้รองเท้าสีที่ผมต้องการกับ option ที่ผมต้องการอยู่ในคู่เดียวกันแล้ว ไอ้ยะ ก็ผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะยังไม่รู้เรื่องนี้นะครับ เพราะงั้นผมก็เลยทำมาเป็นคลิปสั้นๆ เพื่อ แชร์ให้ทุกคนได้รู้กันละกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณข่าวสารนี้ด้วยนะครับ ที่ทำให้เราได้รู้เรื่องนี้ อย่างน้อยผมก็ได้ ใส่รองเท้าสีที่เราต้องการถึงรองเท้ามันจะปรับสีได้ไม่อิสระเท่าไหร่ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีโอกาสได้เลือกสีรองเท้าได้มากกว่าที่เราทำในปัจจุบันนะครับ โอเคครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนนะครับ แล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ อุ้ย มีคนเข้ามา สำหรับวันนี้ ขอบคุณและบ๊ายบายจ้า